ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับนางสาวที่ชื่อว่า นางสาวดำดง เธอกลับมาแล้วครับ พบกับนางสาวดำดงครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ว้าย
โย
ฉันชื่อดำดงอยู่ดงพงไพรไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่โสดโดดเดียวมันก็แสนเดียวดอย
จ้าเฮ้ เสียงกรี๊ดมา
ว้า โอ้ยเอาที่เอาที่ หนูยังไม่ทันเล่นอะไรเลยอ่ะคุณก็ให้หนูแล้วอ่ะ เอา จำหนูได้ไหมนี่ ไม่ต้องพูดเยอะเลยฉันยังไม่ทันพูดเลยฉันกูได้รางวัลเราเห็นไหมนี่ โอ้ตำตรงน้อย เดี๋ยวขอเวลารับรางวัลสัก3 ชั่วโมงเด้อ เอาที่หันมาที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืนนี้เราเลิกสว่าง คืนนี้เราจะเล่นแบบที่ตะป้อพูดกูจะเลิกโมงเช้า
อุ้ย พวกแกอยู่ไหวกันดิ เอาสัก8 โมงไหวไหม9 โมงไป ไหวก็ไหวถ้าฉันไม่ไหวดอก โอ้ยจะมาอยู่อะไรกัน8-9 โมง โอ้ยขอบคุณเจสมาย อุ้ย อุ้ย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณแม่เฟิร์นครับ เฮ้ย อุ้ยไม่บอกดอก นี่หนูชื่อ เอาหนูชื่ออะไรเอาพูดที ฉันอาจจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ได้เด้ ฉัน เห็นฉันสวยแป๊บนึงนี่ใจเสียเว้ย ฉันรู้นะเพราะฉันแต่งสวยออกมาเอ้า คืนนี้เขาหลอกฉันแน่วะ เขาว่าจะได้ดูดำดงคืนนี้วะ อันนี้ขอเสียงหน่อยที อ้าว เว้ยเว้ย แค่นี้ฉันก็ตื่นเต้นล่ะ คือเวลาเขาเล่าเรื่องมาฉันก็ไม่ได้ฟังแก เอาฉันพูดจริง เขาบอกให้ฉันแต่งออกมาแล้วก็ไปไหนก็ไปเถอะมึงนะวะ ไอ้แนว ไม่ใช่อะไรไอ้แนวคนให้เรื่องก็มันให้หลายคนผดโพ เวลามันเล่าฉันมันก็บอกว่า ดุนนุ่นมันดีแต่งดำดงให้แนทดังเด้อวะฉันก็บอกเออฉันแต่งได้ฉันไปไงวะ เออแต่งออกไปเถอะไปไงก็เลี้ยวแต่มึงเถอะ ว่าทำไมเพื่อพี่ๆน้องๆ FC แล้วเขาไม่แต่งจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวหนูจะไป ถ้าจำได้หนูจะไปตามหาใครนะ ว้าย ดูจริงๆนะเนี่ย ไปตามหาใครนะ วันๆแกไม่ทำอะไรกันเลยนี่
ท่านผู้ชมครับหากแม้ท่านรู้ว่าดำดงจะไปตามหาคนที่ชื่ออะไรช่วยบอกทีครับเพราะเธอจำไม่ได้จริงๆครับ
ไม่รู้กูฟาดด้วย หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูเด้อ เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาเลยเดี๋ยวฉันจะไป ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรปลาคานะ
ก่อนสุริยุปราคาแล้วเธอถ้าหากแม้ว่าถึงสุริยุปราคาและเธอยังไม่เจอเนื้อคู่และเธอยังไม่ได้ดอกกุหลาบสีดำเธอจะต้องกลายเป็นหินอ่ะมึงไปเลย
ตามนั้นแหละทุกคนแล้วไปเจอกันฉากหน้าแล้ว